สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาสาธิตนะครับการกรอกคะแนน SGS ง่ายๆ ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า SGS Autofill นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่เขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับทำให้เราสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ มีวิธีการใช้งานโปรแกรมนี้ยังไงนะครับให้มันกรอกอัตโนมัติให้เราทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกท่านจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ลงมาที่เครื่องของท่านแบบนี้ซะก่อนนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบ SGS ของเราเองนะครับ จากนั้นนะครับไปที่เมนูวัดผลนะครับผมจะสาธิตการกรอกคะแนนกลางภาคก็แล้วกันนะครับก็คลิกไปที่กลางภาคอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับรายวิชาที่เราต้องการจะลงคะแนนนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับห้องนะครับว่าเราจะกรอกห้องไหนก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับสังเกตว่ารายชื่อที่ปรากฏนี้มันมีแค่10คนนะครับเราก็ใส่เลขตรงนี้นะครับเพิ่มไปอีก2 0เลยก็คือเป็นพันเลยนะครับ แล้วก็คลิกตรงคำว่าหน้า1ครั้งครับ จากนั้นระบบก็จะทำการ refresh หน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะกรอกคะแนนยังไงนะครับผมก็จะต้องเตรียมนะครับข้อมูลนะครับ หาคะแนนขึ้นมาลักษณะนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ SGS Autofill นะครับเราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ พอดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับเราก็กดโอเคไปเลยนะครับ จากนั้นป้อนชื่อใดก็กดโอเคไปอีกนะครับ พอกดโอเคไปแล้วนะครับมันก็จะเปิด Google นะครับ เปิดเป็น Excel นะครับคล้ายๆ Excel ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่า yes กับ no นะครับเขาก็บอกว่าให้คุณไปคัดลอกไฟล์นะครับจากคะแนนของคุณนะมาใส่ในไฟล์ครับ Excel ตัวนี้ตัวที่มันเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็ไป Copy มาเลยนะครับส่วนนักเรียนของผมตอนนี้นะครับ ผมจะสาธิตการกรอกตั้งแต่เลขที่1นะครับห้องนี้มีทั้งหมด37คนนะครับผมก็ Ctrl C นะครับข้อมูลมาเลยคะแนนนะครับ จากนั้นก็มาที่ Excel นะครับที่มันเปิดขึ้นมาพร้อมกับหน้าต่างนี้นะครับมันเปิดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้นะครับ เราก็วางลงไปเลยนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นก็เช็คจำนวนก่อนนะครับเนี่ย37นะครับนักเรียนเราก็มี37ตรงกันนะครับ แล้วก็เช็คใน SGS นะครับก็นักเรียนก็มี37เลขที่ถึง37ก็โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามีคะแนนนะครับ อยู่ในครับ Excel นะครับที่ปรากฏขึ้นหน้าจอแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเราก๊อปมาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ SGS ได้เลยครับ จากนั้นให้ ติ๊กลงไปตรงช่องสี่เหลี่ยมว่าเราจะให้คะแนนกรอกตรงช่องไหนนี่คือ step ที่1นะครับ จากนั้นให้เอา cursor นะครับ คลิกเข้าไปที่ช่องแรกนะครับที่จะเริ่มกรอกคะแนนแบบนี้ cursor กระพริบแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม yes ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ แล้วคะแนนก็จะวิ่งลงไปแบบนี้ครับ เรียบร้อยกดโอเคแป๊บเดียวเห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้กรณีที่เป็นคะแนนช่องเดียวนะครับ ถ้าเป็นคะแนนที่จะต้องมีการกรอกหลายช่องนะครับเราก็ต้องติ๊กเหมือนนี้ติ๊กตรงนี้ติ๊กตรงนี้แล้วก็2คอลัมน์ก็วิ่งทีเดียวเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ง่ายๆมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองห้อง 2 ดูนะครับ ก็นะครับเปลี่ยนห้องนะครับ คลิกแล้วก็มาเลือกห้อง2นะครับ พอเลือกห้อง 2 เสร็จนะครับ เราจะให้ลงที่ห้อง2นะครับทำยังไงอ่ะเราก็นะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับดับเบิลคลิกโปรแกรมนี้กดโอเคเหมือนเดิมครับ ได้ดีก็กดโอเคเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วมันก็เปิดนะครับ Excel ขึ้นมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่จะกรอกนะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ และเราก็ไปเอาคะแนนห้อง2อ่ะสมมติผมไป copy คะแนนห้อง2อ่ะคะแนนห้อง2นะครับ ตั้งแต่คน 1 เลขที่ 1 ไปถึงเลขที่สุดท้ายนะครับ อันนี้มีทั้งหมด 35 คนโอเคนะครับ ผมก็จะมาที่ Excel นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปเลยนะครับ คะแนนทั้งหมด 35 คนเลขที่ 1 ถึงเลขที่ 35 เรียบร้อยเราวางลงไปใน Excel นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ SGS ของห้อง 2 นะครับ อันนี้ติ๊กเรียบร้อย เราก็วางเคอร์เซอร์ลงไปในช่องแรกเลย แล้วกด yes นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ มันวิ่งปรื๊ดครบเท่ากับจำนวนนะครับ 35 คนพอดี เป๊ะโอเคเลยนะครับ นี่คือความง่ายนะครับของการกรอกนะครับ SGS นะครับง่ายมากๆเลยนะครับ ยังไงใครยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ก็ไปลองใช้ประโยชน์ดูนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ลดเวลานะครับในการกรอกคะแนนของเรามาก ๆเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ